สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะพี่ชีต้าก็จะมาแนะนำเกี่ยวกับเรื่องการแต่งหน้าในวัย 40 อัพเนาะ ก็ สำหรับสาวๆหลายๆท่านนะคะ ที่อายุ เลข4แล้วบางทีก็จะไม่ค่อยได้แบบ ไม่ค่อยแต่งหน้าละ อาจจะอยู่ในวัยที่เป็นคุณแม่ก็ ละเลยในการแบบดูแลตัวเองบ้าง หรือว่าคิดว่าไม่มีเวลาในการ ที่จะแบบแต่งหน้าอะไรอย่างเงี้ย หรืออาจจะคิดว่ามันเวลาไม่พออะไรอย่างเงี้ยนะ ก็จะมาทำคลิปแล้วก็แต่งตามกันดูนะคะ เอาที่มีเนาะ แล้วก็ดูที่พี่ชีต้าเนี่ย ใช้เป็นแนวทางว่าจริงๆแล้วอะมันก็ไม่ได้มีอะไรเยอะแยะ บางขั้นตอนคือ ก็ข้ามได้เนาะ โอเค งั้นเรามาเริ่มเลยนะคะ ก็สวัสดีทุกท่านนะคะ บางท่านก็อาจจะมีอายุมากกว่าน้อยกว่าไม่เป็นไร เรามาเป็นเพื่อนกัน ก็สำหรับ ตัวชีต้าเองนะคะ ก็ตอนที่มีลูกน้อยเนาะ ลูกอ่อนก็ ไม่ได้แต่งหน้าเลยนะ แค่ใช้แป้งที่แบบ แป้งไม่ผสมครีมรองพื้นด้วย <laughs> แป้งแข็ง แป้งอัดแข็ง แป้งฝุ่นธรรมดาเลย แล้วก็ลงง่ายๆง่ายมาก แล้วก็ลงแค่เขียนคิ้วให้มีคิ้วเฉยๆ เพราะตัวเองไม่มีคิ้ว แล้วก็ทาลิปสติกสีอ่อนๆ ก็ มีลิปสติกอยู่แค่แท่งสองแท่งเท่านั้นเอง ก็ แต่งแค่นั้น แต่พอเวลาล่วงเลยมา ลูกเริ่มโตละ เราก็เริ่มโรยลา ทีนี้เราก็ไม่อยากจะแบบ ปล่อยให้มันไปตามกาลเวลาและแรงโน้มถ่วงโลกเนาะ ก็พยายามจะสวน กระแสขึ้นมาให้แบบดูกลับมาเป็นวัยใสอีกครั้งหนึ่ง อาจจะด้วยการแต่งหน้าด้วยการแต่งตัวอะไรที่พอจะช่วยให้เรา กลับมาดูดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยปะนิดหน่อยก็ยังดีในความรู้สึกตอนนั้นก็อยากจะแบบ กลับมาแบบเป็นแม่วัยใสที่เวลา ไปเที่ยวกับลูกแล้วก็อยากให้ลูกเรียก อยากให้คนทักว่าแบบเอ๊ะมากับพี่สาวหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยมีความรู้สึกว่าแบบงั้น ฉันจะกลับมาแต่งหน้าเนาะอะไรเงี้ย ก็เริ่มแบบจากง่ายๆก็ค่อยๆซื้อไป เครื่องสำอางไม่ได้อยู่ที่ ถูกหรือแพง คือถ้าคุณมีกำลังทรัพย์คุณซื้อแบรนด์อะไรเงี้ย ก็แล้วแต่คุณ แต่สำหรับคนที่มีทรัพย์น้อยนะคะ ก็เครื่องสำอางอะไรก็เอาที่เราสะดวกนะคะ สำหรับพี่ชีต้าเนี่ย ก็ไม่ได้ใช้เครื่องสำอางอะไรที่มีราคาอะไรแพงอะไรนักหนา เพียงแต่ว่าเราเลือกสีที่มันดูดี ดูเข้ากับการแต่งตัวอะไรอย่างเงี้ย เราก็เลือกที่เราสบายใจสบายกระเป๋านะคะ เริ่มเลย ก็จะมาใช้ตัว รองพื้นตัวนี้นะคะ เพราะว่าช่วงนี้จะรีวิวตัวนี้ เยอะหน่อยเนาะ ตัวนี้ก็จะเป็น cushion หัวเห็ดนะคะ เขาก็จะเป็นเนื้อ cushion บางๆ บางเบา พอจิ้มไปเนื้อครีมของเขาเนี่ย เห็นไหมคะ มัน เห็นไหม ข้างบนรูๆ ก็คือ ในนี้มันจะมีครีมรองพื้นอยู่ แล้วเราจิ้มไป ทีนี้ เขาก็จะดันครีมขึ้นมาติดที่ฟองน้ำ แล้วเราก็ กดไปเลย กดไปกับหน้า ใช้ง่ายมากๆนะคะ ไม่ต้องกลัวว่ามันจะแบบเป็นคราบเป็นด่างอะไรอย่างเงี้ย ตัวนี้ ใช้ง่ายมากๆ ไม่โป๊ะนะคะ ไม่โป๊ะแน่นอน ไม่ต้องกลัวเนาะ พอดีนี้เมื่อกี้ไปกดอีกอันนึงมาเยอะเยอะไปหน่อย มันก็เลยออกมาเยอะมาก ก็ลงคอด้วยนะคะ ใส่เสื้อขาวก็ต้องระวังนิดนึงนะคะ อ่ะ ก็เสร็จแล้วแป๊บเดียว ไม่นาน ไม่เกิน2นาทีคุณก็จะลงรองพื้นเสร็จเนาะ อ่ะ ทีนี้ สำหรับขั้นตอนนี้นะคะ คนที่ไม่อยาก highlight shading นะ ข้ามไปเลย ก็ทาแป้งเลย แต่สำหรับคนที่อยากจะสร้างมิติให้กับหน้าเนาะ แนะนำ ตัวนี้มันจะเป็นแบบ ครีมเนาะ เนื้อครีม อ่ะ นี่ก็จะสอน highlight shading highlight ก็คือการเพิ่มความสว่าง ลบเลือนริ้วรอยได้อะไรเงี้ย ใต้ตา นะ รอยตีนกาอะไรเงี้ย รอยร่องแก้มเนาะ ทำคางให้พุ่งๆอย่างนี้ อาจจะเติม ใต้โหนกคิ้วนิดนึง แล้วก็เพิ่มความสว่างให้กับ ช่วงกลางหน้าผากอย่างนี้ เสร็จแล้วเราใช้สีเข้ม เราก็เอามา เขาเรียกว่า shading ก็คือสร้างเงา เห็นตรงนี้นะ มันจะเป็นแบบ ดูโป้งเหน่ง ดูหัวล้านอะ <laughs> เราก็ใช้ตัวครีมคอนซีลเลอร์เนี่ยนะคะ จริงๆมันจะมีเป็นแบบดินสอด้วยนะ แต่ก็คือค่ะ รอบนี้จะมาใช้เป็นแบบ palette อย่างเงี้ยเนาะ เพื่อที่จะทำให้หน้าเราดูแคบลง นึกออกปะ ใครที่แบบว่าหัวล้านอะไรเงี้ย ก็จัดไปนะ เพื่อที่ทำให้หน้าเราดูมีกรอบมากขึ้น แล้วเราก็เอามาทำดั้ง ปึ๊บ เห็นไหมหน้ามันก็จะดูแบบว่าจมูกพุ่งขึ้นมาเลยมาดูมีดั้งโด่งแล้วก็ทาตรงปีกมันด้วย เห็นไหมมันดั้งโด่งด้วย คอนซีลเลอร์เนาะ ด้วยการ Make up เสร็จแล้วเดี๋ยวจะมาทำ หน้าให้มันดูแคบลง ก็ทาไปขอบขอบเนี้ย กรอบหน้าเรานี่ เห็นไหม หน้ามันเห็นไหมมันดูมืดใช่ป่ะมันเลยทำให้ดูหน้าแคบลงแต่จริงๆแล้วหน้าก็เท่าเดิม ข้างสองข้างเลย อย่างนี้ หน้าก็จะดูแคบลง สำหรับใครที่ ไม่สะดวกจะทำขั้นตอนนี้นะคะ ไม่ต้องการแก้ไขรูปหน้าใดๆข้ามไปเลย คุณลงรองพื้นเสร็จไม่ว่าคุณใช้รองพื้นตัวไหน คุณก็ลงแป้งได้เลยแนะนำว่าควรลงแป้งนะ เพราะว่าคนส่วนใหญ่ จะถามมันมาเยอะมากเลยว่า ต้องลงแป้งไหมแนะนำว่าต้องลงยกเว้นว่าคุณผิวแห้งมากๆจริงๆซึ่ง เดี๋ยวก็ออกไปเจออากาศร้อนอะไรเงี้ยมันก็ทำให้หน้าเยิ้มมันแล้วมันก็ดู เหนื่อยๆอะไรเงี้ย แนะนำว่าควรจะลงแป้งเพื่อที่จะทำให้น้ำมันของตัว ครีมรองพื้นเนี่ย มันเซ็ตตัว แล้วมันทำให้ครีมรองพื้นเนี่ยอยู่ติดทน กับหน้าเรา และในระหว่างวันเนี่ย ก็คือ เอาเติมแป้งก็พอ แป้งผสมแป้งไม่ต้องผสมครีมรองพื้นแป้งแบบ แป้งอัดแข็ง แบบเนี้ย คือ ถ้าเราจะพกไอ้อันเนี้ยนะคะแล้วก็เอาไปแบบ เติมระหว่างวันหามาได้ไหมก็ได้นะ แต่ก็คือควรที่จะต้องมีแป้งฝุ่นลงอีกทีนึง ซึ่งมันก็จะพกใหญ่ไง แต่ถ้าเกิดว่าเราเติมระหว่างวันเนี้ยก็แนะนำแบบ อันนี้มันจะเป็นแป้ง ไม่ผสมครีมรองพื้นอะ มันจะมีขายนะมันจะแบบเนื้อมันจะแบบบางมากเลยหมายความว่า ทาไปที่ผิวเราเนี่ยมันบางอะ แค่เติมอะ เนี่ย เขาจะแค่แบบ ทำให้หน้าเราอ่ะไม่มัน กลับสู่สภาพเดิมที่เราลงรองพื้นแค่นั้นเอง ก็พกแบบเนี้ย ไม่ต้องพกไอ้ครีมรองพื้นกับ แป้งอย่างนี้แล้วมันใหญ่อะ ยกเว้นว่าคุณชอบก็ไม่ว่ากัน อ่ะทีนี้ก็มาเขียนคิ้วกันนะคะ ก็แนะนำมาตลอดเลยนะสำหรับตัวนี้ ใช้บ่อยจริงๆ คุ้มค่า 99 บาทใช้ได้ปีหนึ่ง <laughs> แม่จ้า มีแถมไส้ที่3อันน่ะคือดีมาก อ่ะ ไม่สอนแล้วนะเขียนคิ้ว แต่ใครอยากให้สอนก็ inbox มาส่วนตัวนะคะ หรือย้อนกลับไปดูคลิปเก่าๆก็ได้มันทำเอาไว้เยอะมากแล้วอะ ไม่งั้นคลิปมันจะยาวๆ อ่ะเสร็จแล้วก็ใช้สีฝุ่นตัวนี้ ปัดที่หัวคิ้ว เห็นไหมหน้าดูมีมิติมากๆเลยอะเพราะว่าใช้ รองพื้นกับคอนซีลเลอร์ เสร็จแล้วเราก็มาใช้ ตัวปัดแก้ม ซึ่งจริงๆแล้วอะคือ ถ้าอยากประหยัดก็ไม่ต้องซื้อแบบซื้อเยอะแยะอะไรเงี้ย ซื้อเยอะแยะเลย ก็ซื้อแบบอย่างเงี้ย แนะนำว่าคุณควรจะมีสีโทนเย็น คือแบบมีโทนชมพูสักอันหนึ่ง ที่คุณชอบอะที่คุณ รู้สึกว่าทามาแล้วมันไม่เวอร์วังถูกใจอะไรเงี้ย แล้วก็สีส้ม เนี่ยมีสองสีเนี้ย ก็คือคุณก็แต่งหน้าได้เลย ไม่ต้อง ในกรณีที่เราอยากประหยัดเนาะ แบบว่าฉันงบน้อยอะไรเงี้ย ก็ซื้อแบบสองสีพอ หรือว่าซื้ออย่างเงี้ยตลับหนึ่ง ก็คือใช้ไป แต่ว่าถ้าแบบแต่งตัวแล้วไม่รู้ว่าแบบฉันควรเลือกใช้สีไหนในกรณีที่คุณไม่รู้จริงๆว่าคุณควรจะต้องใช้สีอะไร ก็แนะนำอย่างนี้เลย <laughs> 3สี ปัดไป ถ้าไม่ได้ไปงาน คือแค่ไปรับลูกไปจ่ายตลาด แต่งหน้าแบบเก๋ๆแบบแต่งหน้าแบบ ไปข้างนอกเบาๆอะไรอย่างเงี้ย ก็อย่าลงเยอะแค่นั้นเอง สีที่ได้ออกมามันจะเป็นสีแบบชมพูอมส้มๆอ่ะ มันเป็นสีกลางๆได้ไง เสื้อสีแดง ก็จริงๆแต่งได้ทั้งโทน ร้อนโทนเย็นเนาะ แต่วันนี้ก็คือเดี๋ยวเลือกแต่งเป็นแบบ โทนออกชมพูอย่างนี้ จริงๆอันนี้เขาก็มีชมพูให้แล้วเนาะ อ่ะเดี๋ยววันนี้ก็คือจะลงตัวนี้ก่อนสีแรกเนาะ ที่เปลือกตา สีแรก สีนี้ อุ้ย แล้วก็ต่อด้วยสีที่สอง สีข้างบน เนี่ย สีสวยนะ แค่นี้ก็สวยแล้วอะ เดี๋ยวเอาพู่กันเล็ก มาไล่ที่ใต้ตานิดนึง ตัวบนเนาะ ไล่ขึ้นมาครึ่งตา อ่ะ เสร็จแล้วก็เอาสีชมพูเนี้ย ลงไปที่ขอบล่างนิดนึง ในกรณีที่คุณไม่มีพู่กัน นิ้วเลย เนาะ ง่าย ง่ายไหม เห็นไหม ง่ายจะตาย เสร็จแล้วก็มากรีดอายไลเนอร์กันนะคะ สำหรับคนที่กรีดอายไลเนอร์ไม่เป็น ฝึก ไม่มีอะไรที่ เราจะเป็นมาก่อนเนาะ จะบอกว่าจริงๆแล้วเป็นคนที่แบบแต่งหน้าไม่กรีดอายไลเนอร์มา เป็น10ปีเลย เพราะว่ามีความรู้สึกว่ามันยากอะ ก็เลยไม่ทำ แต่ตอนนี้ก็คือพอตอนนี้หัดทำก็แบบ เส้นมันไม่ค่อยตรง เส้นมันยืดอะไรเงี้ย มันมีวิธีเดียวที่คุณจะทำได้ดีขึ้น คือทำบ่อยๆ ไม่มีข้ามขั้นตอน เหมือนแบบ อยากทำกับข้าวอร่อยเก่งอะไรเงี้ย ก็ต้องทำบ่อย เนาะ อยากขับรถได้ดีอะไรเงี้ย ก็ต้องขับบ่อย มันไม่มีอะไรที่แบบ เก่งแต่ครั้งแรกอะยกเว้นว่าคุณแบบมีพรสวรรค์ด้านนั้นจริงๆ สำหรับใครที่เขียนไม่เป็นเงี้ย ก็แนะนำว่าให้ชิดขอบตาเขาไว้ ชิดขอบตาเขาไว้ แล้วก็ยังไม่ต้องยกเยอะอะไรใดๆ หรือถ้าจะยกก็นิดนึง แรกๆมันก็อาจจะไม่เท่ากันสองข้าง ปกติ แค่เนี้ย เบาๆ นะ อ้าว ฝาหาย เสร็จแล้วเราก็ ปัดมัสคาร่า ก็ บางคนก็ปัดเลย แนะนำว่าให้ ดัดขนตาก่อน ซื้อก็ซื้ออันที่แบบถูกใจเนาะ หนีบไป10ครั้ง หนีบแล้วปล่อย หนีบแล้วปล่อย ถ้าคุณหนีบนานเกินไปขนตาคุณจะหักไง แค่นี้ก็เด้งแล้ว เสร็จแล้วเราก็มาทาลิป คราวนี้ก็จะใช้สีชมพูเนาะ อันนี้ก็จะเป็นลิปแบบ จุกไม่หลุด สีนี้ชอบนะ เพราะว่าเป็นสีที่ หวานๆนะ แค่นี้ก็สวยแล้วอะ แต่เดี๋ยวจะไม่เคยได้ใช้อันนี้เลย อันนี้เป็นของเอตูดี้เนาะ เพิ่มความเงานิดนึง หอมหอม แค่นี้ก็ เรียบร้อย สวยๆ ใสๆ ในวัย 40 40 <laughs> นะคะ ก็ไม่ได้เป็นเรื่องยากเลยแค่เราแต่งแล้วเราสบายใจว่าเราดูดีขึ้นสวยขึ้นก็พอ เอาเครื่องสำอางที่มีหรือไม่ก็หาซื้อเอาที่ ถูกใจถูกกระเป๋าคุณนะคะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ พี่ชีต้านะคะ ก็มาแต่งหน้าใสๆด้วย2ตัวนี้ ตัวนี้เป็นครีมรองพื้นหัวเห็ดนะคะ แล้วก็ตัวนี้เป็นของ NOVO รุ่น Honey Peach Grace โอเค สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแล้วนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้หน่อยนะ ก็ชอบไม่ชอบยังไง อยากให้รีวิวอะไรก็บอกนะคะ สำหรับคลิปนี้บ๊ายบายไปก่อนนะ สวัสดีค่ะ